ครับ วันนี้ก็มีนักศึกษาใหม่ นะมาจากอ่างทองนะเก้าคนด้วยกันนะครับ จริงมาแต่เมื่อวานแล้วครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ วันนี้วันที่สองนะครับ ก็นั่งทำรายงานแล้วนะครับ ก็สบายใจได้ว่า จิตใจเริ่มมั่นคงนะ ที่จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็อยากจะบอกพวกเรานะผ่านทาง สื่อนะครับพวกเราจะกลับบ้านกลับช่องนะไปเปิด เปิดดูบางคนอาจจะมีการหนีไปมันไม่แน่นะ ก็ถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มีโอกาสได้มา ใช้ชีวิตร่วมกันจะกี่วันก็ตามไม่เป็นไร นะเพราะ อดีตที่ผ่านมาเราก็อาจจะเจอกันน้อยไปหน่อยอาจแค่เดินผ่านหน้าบ้านนะครับ บางคนก็ อาจจะได้ มารับประทานอาหารในบ้าน ได้มาใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ และอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะมีชาวกบินทร์บุรีนะฮะ ก็คงจะเดินทางกลับไปหลายคนนะฮะแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ เตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้สั่งเสียกันซะใครเคยทำอะไรผิดนะครับวันนี้เรียนเรื่อง ตายเพราะปากกับเรื่อง ขอโทษอย่างไรให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับ ชีวิตเราก็ต้องอยู่ด้วยการ ให้อภัย นะฮะ การให้อภัยเป็นก็เรียกว่าอภัยทานเนี่ยเป็นธรรมะ เป็นการทำบุญในหมวดของการให้ทานที่สูงที่สุด นะครับหมวดของการให้ทาน ตอนนี้หัวหน้าครับ สมาชิกเรามีกันกี่คนครับตอนนี้
ตอนนี้สามสิบเลยครับ
สามสิบพอดีเหรอฮะ
ครับพอดีครับ
สามสิบพอดี นะครับ ในจังหวะนี้อาจจะมีภาพนะครับ อาจจะดูไหวหน่อยนะครับ ก็อยากจะให้เห็นหน้าเห็นตา นะครับสมาชิกนะครับ ก็ ก็หล่อใช้ได้ไหมพอได้ไหม เดี๋ยวเวลาไปเปิดดูใน YouTube มีหน้าตาอะไรแบบนี้ พวกเราก็คือ ชนชั้นผู้นำนะ เรามาฝึกความเป็นผู้นำที่นี่คือโรงเรียนผู้นำเราเราไม่ได้ฝึกมาเป็นผู้ตามนะ เราฝึกเป็นผู้นำกัน อย่างน้อยก็ผู้นำครอบครัวนะครับ ผู้นำครอบครัว หลังจากนั้นก็จะไปเป็นผู้นำสังคม ผู้นำชุมชนนะครับ ในที่สุดนะครับก็จะเป็นผู้นำประเทศก็ได้ ไม่แน่ไม่นอนนะ เป็นผู้นำกันต่อไป บรรยากาศของ การเรียนการสอนวิชาชีวิตใหม่สร้างได้ ในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสองถ่ายทอดสด มัน มีรุ่นพี่พวกเรา ที่เขา กลับไปแล้วเขาพยายาม เขาก็นึกถึงนะคนคิดถึงที่นี่นะ พูดไปในเฟซบุ๊กว่าคิดถึงบ้านพักใจ นี่ถ้าได้เห็นบรรยากาศ อย่างนี้นะครับ มีความรู้สึกว่า มันยังผูกพันกันอยู่นะ ความผูกพันความรู้สึก เมื่อวานสัมภาษณ์เอาไว้ครั้งหนึ่งแล้ววันนี้จะสัมภาษณ์ใหม่เนาะ จำไม่ได้เราชื่ออะไร โต้งโต้งเรา โต้งนี่อยู่อ่างทอง ที่อยู่เสาให้ตัวผักผักไห่ผักไห่ เมื่อวานมันร้องเพลงเลยนะผักไห่เป็นคนที่นั่นเลยไหม โต้งนี่จบปวสเลยนะเนี่ย อายุสามสิบ มี มีอย่าง มีลูก เจ็ดขวบขวบผู้หญิงผู้ชาย หญิงนะ โอ้วันนี้ไปเยี่ยมบ้านเหรอ แล้วโต้งไปด้วยไหมเออ โอ้โห มาวันเดียวไปเลย ไปกี่คนอ่ะ คุณมีด้วยเหรอ โอ้โหนะ เป็นงานบวชด้วย นี่ บางคนมาตั้งนานไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านนะ ก็ไม่ว่ากันนะ เราต้องมีมุทิตา เราอยู่กันแบบพรหมวิหารสี่นะครับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับ ก็คือว่าพลอยยินดีที่เพื่อนก็มีความสุขเขาเพิ่งมา เออได้ไปไปไปวัด โอ้ไปลาออกงานด้วยมันเป็นเรื่อง เร่งด่วนด้วย ครับครับ ก็ พอมาดูสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ยนะต้อง คิดว่าจะอยู่ได้ไหม อยู่ได้นะมันเป็นเพื่อนกันอยู่ได้ เออ นี่ก็สัมภาษณ์มาอีกรอบหนึ่ง เมื่อวาน นี่นั่งอยู่กับหัวมันขาด เอาอยู่นี่ ชื่ออะไรครับ โดง เตะโดงนี่อะไร เตะโดง โดงอายุมันไม่มากนะ ยี่สิบห้านะครับ จบอะไรมา มหกกศน มีลูกยัง อายุเท่าไหร่แล้วลูก ตกแปดเดือน ผู้ชายผู้หญิง เมียยังอยู่ด้วยกันไหม อยู่นะ เมียอยู่ที่ไหนเมีย บ้าน บ้านเขา แต่ว่าเราไปอยู่กับเมียใช่ไหม ก็ตามแม่ยาย ก็แยกกัน ยายก็ยังไม่ได้แต่งงาน ยังไงอยู่แล้วมีความสุขไหม เรามามาโดนอย่างนี้ แม่ยายรู้สึกยังไง ไม่รู้เหมือนกันเนาะ คิดว่า จะอยู่ในชุมชนนี้ได้ไหม สามเดือนเองนะ อ่ะมาอีกคนหนึ่งคนนี้ก็ขยันทำรายงานตั้งแต่วันที่สองเลยนะ นี่ฮะ ต้องขยับหน่อยนะต้อง ต้องขอ ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะบางทีมันก็ไหลไปไหลมา ต่อไปเราก็ต้องมาช่วยกันทำนะช่วยกันถ่ายให้มันดูมืออาชีพขึ้น หัวขาดอีกแล้ว ประมาณนี้ โอเค สายสายเสร็จแล้ว โอเคจิตใจสู้ ความดูของจิตใจแล้ว อายุเท่าไหร่ปีนี้ สิบเก้า นี่น้อยที่สุดไหมที่มา คนแรกสิบเก้าด้วยกัน เรียนปวช ปีไหนนะ ปีสาม ไม่จบ ยังจบไว้ ลาออกเลย เดี๋ยวไปขอเรียนที่เรียนไหม เลย เป็นของเอกชนหรือของรัฐบาล ชื่ออะไรเรียนอะไร ที่ มีนบุรี เป็นคนทางโน้นเหรอ เรียนสาขาอะไร ต้องเดียวเลยโอเค อายุสิบเก้า แล้วบ้านพ่อแม่อยู่ไหน ที่กรุงเทพ แต่มาเดินทางที่อ่างทอง มาเที่ยว บ้านใครนะ บ้านย่า บ้านย่าที่อ่างทอง ชื่ออะไร โก้ โก้ โก้โก้เก๋ โก้รู้ ใช่ไหม โกโก้ เคยรู้จักมาก่อน แล้ว พูดคุยด้วยกัน อืม โกโก้เป็นไงคิดว่าอยู่ได้ไหม มีทางก็อยู่ได้ น่าจะ อย่าพูดอย่างนั้นเลย สุ่มเสี่ยง นะ แต่ก็ตั้งใจทำรายงานแล้วนี่ นะสู้นะ พ่อแม่ยังอยู่ไหมยังมีชีวิตอยู่ไหม พูดเลยนะ ก็มีพี่น้องไหม มีน้องอีกคนหนึ่ง เป็นเป็นผู้นำคนโตด้วยแฟนมียัง ยัง ยังคบกันอยู่ไหม เหรอ เขาเขารอเราอยู่ไหม นะ เขารออยู่บ้านพ่อ มีมีอะไรจะฝากถึงเขาไหม จริงใจกับเขาหรือเปล่าจริงใจจริงใจกับเขาไหม เขาอายุเท่าไหร่แล้ว สิบเจ็ด อายุสิบเจ็ดแล้วพ่อแม่เขารู้ไหมล่ะ พ่อแม่ อ่ะเป็นไงอยู่ได้ไหม อยู่ได้นะ อยู่ได้ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออนุรักษ์เป็นชื่อรักครับ
ชื่อรัก
รักครับ
รักเหรอ ชื่อรักนะ อายุเท่าไหร่ สามสิบหกแล้วเนาะ อยู่กับใครตอนนี้ อยู่กับเมียพ่อแม่ล่ะ
แม่แม่
อ๋อแต่แม่พ่อตายแล้วพ่อตายตอนไหน พ่อคนกรุงเทพแต่แม่เป็นคนอ่างทอง ใช่ไหม อำเภออะไรแม่ อำเภอเมืองนะ มีคิดถึงใครอยู่ตอนนี้ ลูก ลูกกี่ขวบแล้วนะเก้าแล้ว เมียไม่คิดถึง คิดถึงเหมือนกันเนาะ แล้วอยู่ด้วยกันไม่เมียกับลูก เมียทำโรงงาน
ผมไม่อยู่เนี้ยคือว่า แม่ยายเดินมาไหวคือขาได้ปวด ไอ้นี่ว่าเวลาลูกคนในคนที่ขาไม่ได้ มันอยู่ในตัวผม ทำลูกอะไรมันมันตัว เราตั้งใจว่าลูกอะไรมันตัว
ลูกก็เหรอ แม่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
แม่ไม่กลัว
กลัว พ่อ เดี๋ยวขอสักคนนะขอสักคน นะขอสักคน มาแล้วสี่คนนะ คนมีหลัก โอ้โหไม่เป็นรบกวนเลย เอานี่ดีกว่า ออฟมา โอ๊ตโอ๊ต เขาเขียนอยู่แล้วโอ๊ตนะ โอ๊ตอายุเท่าไหร่โอ๊ต ยี่สิบสามโอ๊ต ยี่สิบสาม หน้าตาไว้ดีนะ จบจบอะไรมา ปหกเลยนะ จบแค่ปหก ความรู้มีเพียงแค่ชั้นปหกนะโอเค อยู่กับใครกันเนี่ย ที่ป้านะอาเยอะเลย พ่อตายแม่ติดคุก แล้วเราจะเขียนเรียงความไม่เคยดี ให้การเนาะ โอ้โหเป็นพระวัดไหน สีบวชไหมบวชมานานนี่ โอ้โห อยู่ที่ไหนวัดเนี่ย แล้วมีโอกาสไปเจ้าอาวาสไหม แล้วบวชมานานแล้วดิ ที่เป็นสาว แล้วไม่ชวนหลานไปบวชด้วย บวชแล้วถูกจับในวัด ไปบวชมาแล้วบวชนานหรือเปล่า ท่าทางก็ดีใช้ได้ โค้ชนะ แม่ติดคุกอยู่ติดนานหรือยัง ผมคดีอะไร ครึ่งกิโล จะติดอีกนานไหม เหลือสองปี เราไม่รู้สึกนะมันเป็นความชัดเจนชัดถ้อยชัดคำอะไรกัน นะ โอ้ทำ ที่ไหนนะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับ ไหนๆก็ไหนๆอีกคนหนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม อายุสิบเก้า อ่า ดีนะ ดีสิบเก้ายืนอยู่กับใคร อยู่กับพ่อ เหรอ แล้วพ่อเลี้ยงดีไหมดีมั่งไม่ดีมั่งพ่อมีแม่ใหม่ มีแล้วแม่ใหม่รักเราไหม ไม่รักเรา เรารู้ขาดความรักไหมกับแม่ เราก็ไปอยู่กับแม่ แม่แม่ของเรานะ แล้วแม่เรามีผัวใหม่ไหม มีเหมือนกัน ผัวใหม่ตาย แล้วมีพี่น้องไหม โอ้พี่นี่นะ พ่อแม่เดียวกันสองคนคือพี่เราเรา พ่อแม่เดียวกันผู้ชายผู้หญิง ผู้ชาย แล้วพ่อพ่อใหม่นะ พี่ชาย หมายถึงว่า ตั้งใจเรียน เป็นโลกที่ดี บางครั้งก็ไม่ดีนะ อ่ะก็คงรู้จักต้นๆกันเท่านี้นะครับเพราะว่า สามทุ่มห้านาทีแล้วนะครับ สามทุ่มห้านาทีนะ เพราะงั้นก็ฝากนะฮะสรุปนะฮะสรุป นักศึกษาชีวิตใหม่ทั้งหลายนี่คือชั่วโมงชีวิตใหม่สร้างได้นะครับ อดีตก็คืออดีตไม่ต้องไปจมปลักกับมันนะครับนี่เรามาเริ่มชีวิตใหม่ แล้วไม่ต้องไปอายไม่ว่าใครจะเป็นอะไรมาก่อนก็ตาม ยอมรับความเป็นจริงของตัวเองยอมรับผิด นะฮะ คนส่วนใหญ่เขาให้โอกาสนะแต่เราจะให้โอกาสตัวเองหรือเปล่าแต่ถ้าเราอยู่กับอดีตจมปากกับอดีตนะครับ แสดงว่าเราไม่ให้โอกาสตัวเองนะฮะเราไม่เห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ของตัวเองนะครับ ก็ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่นะครับแล้ว แต่ละคนก็จะมีภาพยนตร์นะนี่คือเป็นภาคที่หนึ่ง ภาคที่หนึ่งของพี่น้องชาวอ่างทองนะครับ แล้วก็ ส่วนผู้ที่มาอยู่ก่อนหน้านั้นก็อาจจะมีคลิปวิดีโอมีการถ่ายทำเอาไว้บ้างสำหรับบางคนแล้วก็จะมีติดตามนะฮะติดตามเวลาไปเยี่ยมบ้านก็ไปเก็บภาพเก็บอะไรด้วยแล้ว บางคนนะครับ เป็นสมาชิกกลุ่มธรรมนำชีวิต หรือว่าโรงเรียนชีวิตใหม่สร้างได้ คล้ายๆว่าลงทะเบียนหัวใจกันไว้นะครับทางโรงเรียนชีวิตใหม่สร้างได้ก็จะไป ไปผูกพันกับท่านต่อ ในนามขององค์กรธรรมนำชีวิตของเรานะครับ อย่างเมื่อวานมดเมื่อวานซืนนะมดก็โทรมากุลีกุจอมาก นะครับจะไปเปิดหลักสูตร ซุปเปอร์คิดนะฮะ ที่ปทุมธานีนะฮะ จะไปเอานักเรียนมาจากโรงเรียนพี่สาวพี่สาวสอนโรงเรียนอยู่คลองสิบเอ็ดนะฮะอย่างเงี้ย แต่ยังไม่มีกำลังไปช่วย ก็กำลังรอกองกำลังไปช่วยอยู่ตอนนี้มดอยู่คนเดียวนะไม่รู้จะทำยังไงนะฮะวันศุกร์นี้ ก็นัดพี่สาวนะฮะ เพราะมดมีภารกิจจะต้องไปสัก เขาเขา เป็นนักสักนะฮะสักลายเนี่ย เขามีคิวเขาบอกว่างานเนี่ย รอเขาหลายงานนะ ที่ที่ที่ปทุมที่กรุงเทพเขาต้องเดินสายไป งั้นวันศุกร์นี่นะครับ อาจจะลงไปพบกับมดที่ โรงเรียนพี่สาวเขาก็ได้นะอย่างนักศึกษาชีวิตใหม่บางคนจบไปแล้วอย่างเงี้ยก็นัดหมายกัน ยกตัวอย่างให้ฟังเรามาทำกิจกรรมเพื่อสังคมร่วมกันนะครับ เรามาสร้างอนาคตร่วมกันใช่ไหมฮะ โอเคนี่ก็